วู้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 สีเหลืองสู้สู้สีเหลืองสู้สู้อะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ยูชิจะมาเชิญชวนและเชิญเชียร์ไปกับ กับกิจกรรมกีฬาสี VTuber ไทยนะครับ V Sport Day GH นะครับ ซึ่งอุชิได้อยู่สีเหลืองนะฮะ อยู่สีเหลือง สีเหลืองมีชื่อของสีเหลืองว่าโซล่านั่นเองวู้ฮู้ ปูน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  นะครับ ก็วันนี้ก็มาเชิญเชียร์กันนะฮะก็สามารถมาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจกับ อะไรนะ สีเหลืองได้ครับโซล่านะแล้วติดแฮชแท็ก เหลือง Yellow Mango อร่อยดีนะครับมาร่วมสนุกกันได้นะกับแฮชแท็กนี้นะครับ รวมถึงอุชิแจกเอสเซนะครับในการเชียร์นะครับ ก็อย่าลืมไปโหลด แล้วก็มาใช้ร่วมเชียร์ไปกับสีเหลืองนะครับ ส่วนวันเสาร์นี้นะฮะอุชิเองก็มีการแข่งขันเหมือนกัน นะครับ โดยอุชิเนี่ยแข่งขันเป็น Draw Food 2 นั่นเองนะฮะอุชิได้เป็นคนลงแข่งขันนะในวันเสาร์นี้ครับ อย่าลืมร่วมเชียร์และร่วมให้กำลังใจกับสีเหลืองแล้วก็อุชิกันด้วยนะครับยะเฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยสีเหลืองไฟสีเหลืองไฟวู้ฮู้ต่อยหน้ามันเลยเออเออเอออย่างนั้นแหละใส่เข้าหน้าเฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิที่รักเออไปก่อนแล้วบ๊ายบาย